มากขนาดไก่เย็นแล้วยังกรอบ
ผงมะนาวค่ะของ
ผงมะนาวไม่ใช่ใส่ในยำหรอ
ยำก็ใส่ได้
แต่ว่าอันนี้
เครื่องดื่มทำเป็นน้ำ
ผงมะนาวทำเครื่องดื่มได้ด้วยเตรียมลา
ว้าว อร่อย
เฮ้ยสดชื่นนะเพิ่งรู้ล่ะเตรียมลาเออ เรื่องจริงปะเนี่ย
เรื่องจริงจ้า
สดชื่น
วันนี้เดี๋ยวจะมาแข่งกินผงมะนาวกันแต่ว่าเราจะไม่เปรี้ยวแน่นอนเพราะว่าผงมะนาวเยอะนี่ไม่ไม่รู้เปรี้ยวไหมอ่ะ
ไม่เปรี้ยว
เอาเธอป้อนฉันห้ามทำหน้าเปรี้ยวนะ อืมเฮ้ยมันเปรี้ยวเลยอ่ะ
หวานมาก มันอยากแควนกุดโอ๊บ
<laughs> แรกๆไม่เท่าไหร่ หลังๆ
มึงอย่ามาอย่ามา
<laughs> ไม่เปรี้ยวเธอมันเหมือนแบบ เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นแหละเตรียมร่ำดีๆ อย่า <laughs> อย่าอย่าอย่า